สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้มาตามเงินเยียวยาประกันสังคม ของผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบ กลุ่มที่ได้สิทธิ์ขึ้นสถานะสีเขียว หากได้สิทธิ์แล้วรอรับเงินโอนนะ ในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้รับเงินตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท ตามที่สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศล็อกดาวน์สองเดือน ในรอบสองตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกสี่ โดยสำนักงานประกันสังคมเริ่มทยอยโอนเงินเยียวยา เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนของผู้ประกันตน ล่าสุดเพจสำนักงานประกันสังคมก็แจ้งว่า หนึ่ง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ขึ้นสถานะสีเขียวแต่ไม่ได้รับเงินมาก่อน เงินเข้าแล้ววันนี้ตามเวลาธนาคารแต่ละธนาคาร รับเงิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท สอง กลุ่มยื่นทบทวนสิทธิ์ขึ้นสถานะสีแดง ตั้งแต่ลงทะเบียนมาประกาศผลแล้วแจ้งสถานะรับเงิน และจะโอนเงินภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ นี้ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ สำหรับประกันสังคมรอบล่าสุดนี้ หากได้สิทธิ์ท่านรอโอนนะครับ รับเงินวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ จากการที่สำนักงานประกันสังคมได้มีการเปิดให้ผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้ม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้สำนักงานประกันสังคมได้พิจารณาผู้ประกันตนที่ยื่นทบทวนสิทธิ์รอบแรกไปแล้ว และได้เริ่มทำการโอนเงินช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่มีการผูกพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประชาชนแล้วตั้งแต่จำนวน สองพันห้าร้อย บาท จนถึง หนึ่งหมื่น บาท โดยจากการสำรวจส่วนใหญ่ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ยังไม่ได้รับเงินโอนหลายราย จึงอยากจะแนะนำว่า ผู้ประกันที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ ถ้ายื่นไปแล้วควรจะตรวจสอบความคืบหน้าบ่อยๆ เมื่อใดที่ขึ้นสถานะสีเขียว และมีการกำหนดวันโอนเงิน ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ควรจะดำเนินการตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย จากนั้นก็รอรับเงินช่วยเหลือ โดยตอนนี้ทางประกันสังคมอยู่ในกระบวนการคัดกรอง ประมวลผลผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา 39 และมาตรา สี่สิบ ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ ท่านก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ เดี๋ยว การทบทวนสิทธิ์นะ ถ้าต้องการจะ ตรวจสอบสิทธิ์เดี๋ยวผมแนบแนบลิงก์ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป จากนั้นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ทางประกันสังคมจะเริ่มโอนเงินช่วยเหลือให้ผู้ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่นำเรียนให้ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา 39 และมาตรา สี่สิบ ได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ขอบคุณที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ